สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านเฮาครับพี่น้องผม มื้อนี้นะครับ พอกระดาบแอคือเก่าเด้อครับเด้อ พาพี่น้องมา ชมเบิง มันแก้วที่ปลูกไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับมาขวดมื้อนี้ ก็ขวดไปแน่แล้วครับพี่น้องนะครับ ขวดไปขายแน่ล่ะแจกพี่น้องกินกับปะนั่นนะครับ พุ่นพนักงาน พนักงานมาขุดซอย นะครับนี่ก็เหลืออยู่ ทั้งแก่ผุ่นเนาะครับเนาะนี่ก็ขวดแล้วนะครับ เรียกลาดฝาด หลายเติบครับพี่น้องเอาไปกิน ได้ขาย เหลือกิน แจกพี่น้องน้ำเน่นะครับ ก็ได้ขายพร้อม กล่องสั้นนี่เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับถือถือไทย ผมก็ได้เอาขากล่องมานำนะครับ นะครับนี่ ไว้ใหญ่เลยครับพี่น้องมันเป็นมันแหล่เด้อครับเด้อ นะครับ เป็นมันมันแหล่มันม่วงครับ นี่ถ้า เพี้ยนได้มันจะเป็นสีครับพี่น้องหัวใหญ่ นะครับโคโลเคเล มันนี่เป็นพันธุ์มันหัวใหญ่เลยครับแต่ว่า ผมก็ปล่อยแห้งไว้เนาะ บ่ค่อยมีเวลานะครับเพราะผมก็งานประจำผมก็เฮ็ดไม้ล้อมนะครับ นี่ครับมันแห้งๆนะครับพี่น้องผมบ่จักหญ้าบ่จักหยัง ก็เฮ็ดไว้ พอได้กินซื่อๆครับบ่คิดว่าสิเอาขายพอได้แจกพี่น้องกิน พอได้ปันกันกินเนาะครับเนาะ ใครก็บ่เฮ็ดใครก็ถิ่มไว้ซื่อๆนะครับก็ได้หลายเติบไปเด้ครับนี่ มีขวด ฟัง นั่นก็ฟังนี่นะครับโยนมาใส่ข้องกลางนะ โยนมาใส่ ข้องกลางสามสามคู่นะครับ สามข้องสั้นๆนะครับใส่กัน นะครับก็ได้หลายเติบอยู่เด้ ที่นี่ย่างที่ไรก็ได้ห้าสิบโลห้าสิบโลโลละสิบบาท แม่ค้าสั่งโลละสิบบาทเด้พี่น้อง นะครับ ห้าสิบโลห้าสิบโลได้ กี่ดอกจ้างกี่ได้ก็สามสิบ สามสิบโลก็ได้สามร้อยนะครับเนาะได้ค่าเฮี้ยงมือหนึ่งแล้วนี่นะครับขวดจากนี้มานี่ นะครับเฮาก็ได้กินพร้อม ครับหัวก็งามเด้ ครับหัวใหญ่ ถ้าเพี้ยนได้บ่เป็นจังซี่เด้อพี่น้องมันสิหัวบักใหญ่ๆจังซี่เลย นะครับ อันนี้มัน โอ้ดินแห้งครับยาก็บ่ได้ฉีด บ่ได้เฮ็ดอิหยัง แต่จะขี้ไก่กับปุ๋ยห้องพืชได้ที่แรกพุ่นแล้วเลย นะครับ ก็พอปลูกไปกินอยู่ครับ นี่ครับบางทีหัวใหญ่มันครับ มาเพี้ยนได้ส่วนมากมันมันแหลมมันสิ มันเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับเด้อมันสิประมาณนี้แหละหัวมัน มันก็สิยาวกว่านี้นะครับถ้าเพี้ยนได้ ถ้ารักษาได้ดีดินมันหลวม อันนี้หญ้าเกิดดินแดนแดนแห้งครับ นี่ครับยอดพันธุ์มันผมสิเอาไว้ ลงย่ำแหลงเฮ็ดน้ำยศครับตัวนี้ นะครับผุนละลงหน้าผุนละครับบางๆแล้วไม่ล้อมผุนละครับช่วงเบิดไม่ล้อม ก็สิเอายอดพันธุ์นี่แหละครับ ไปลงน้ำยศอีกงานหนึ่ง เดี๋ยวส่วนเฮ็ดน้ำยศผมสิ เฮ็ดแบบ สุดวีซ่าให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อว่ามันสิได้ผลส่ำใด ถ้าพี่น้องท่านใดยังมองหาอาชีพอยู่เด้อครับเด้อมันเกี่ยวเป็นคำตอบ ที่ ตอบโจทย์อยู่เลยครับเพราะว่ามันก็สิ เฮ็ดง่ายดูแลง่ายนะครับพี่น้อง นะครับดูแลง่าย เฮาบ่ต้องมาพิถีพิถันอิหยังกับมันมันก็มากมาย มากมายกับมันนะ เฮาก็นี่ไว้ เฮาก็รดน้ำแน่นะครับถ้ามีน้ำรดแห้งดีแห้ง นะครับไว้หน้าดินมันแห้ง นะครับมันก็สิ พวกกันนี่ก็แม่งก็สิบ่ลงนะครับ นี่ครับทางนี้มันซุ่มเนี่ย มันอยู่ห่มนะครับเนาะมันมีห่ม ตะเวนบนนะนะห่มกกใหม่นะครับมาทับมันก็เขียวเนี่ย พวกนี้เป็นหัวดีขนาดได้ครับนี่ เบิ่งผมสิลองขวดให้เบิ่ง ก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ที่ครับหัวมัน ถ้าเพี้ยนได้ดีนะครับพี่น้อง อันนี้มันอยู่ห่มเลยครับนี่มันมันสีงามนะ ถ้าใบเขียวๆสีมันสีงามแต่หัวมันสีใหญ่จังสีแหละครับนี่ หัวมันเสียครับ หัวมัน นี่ผมบริสีดยากันแมงกันยังเลยครับนี่ หัวมันครับ นี่นี่ที่หัวมันเลยครับนี่นี่ถ้าถ้าถ้าเขาเพี้ยนได้มันจะเป็นสีเลยครับพี่น้องมันสีใหญ่ ต้นเต็นสีเลย นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวทั้งผืนมันแห้งนะครับมันแห้งกระดองกระแดง มันมีห่มนะครับ น้ำก็มีหดแต่ว่าทั้งนี้ที่ผมเหลือไปเสียเอาพันมันนะครับนี่ ตัวนี้สีงามครับ หัวมันสีออกมาแบบนี้เบิดครับนี่ ออกใหญ่ยังสีเบิดเลย นะครับ คู่มันตื่นโพดครับพี่น้องมันลงไปนี่มันก็ธรรมดาสีเหงาคือกลัวๆพุ่นนะครับหัวมัน นี่มันลงบ่ได้นะครับมันก็เลยอ้วนจังซี่อ้วนตุกปุกมันหยุดนะครับดินมันเกลียนทั้งนี่ดินมันแข็งมันลงบ่ได้ นะครับ นี่ครับธรรมดาเป็นจังซี่แหละหัวมัน นี่ครับ โคโรชิเล่ ใหญ่ ถ้ามันสมบูรณ์เป็นจังซี่แหละครับหัวมันสิยาวกว่านี้อีก นะครับ เรื่องผมสิขวดให้เบิ่งบัดสิว่า แม่นได้เอาแต่กอมันงามให้เบิ่งบัดสิบ่า เด้อผมสิหา ครับเอาเงาจังซี่ก็ได้เงาได้ก็ได้นะครับ มันก็สิเป็นหัว นะครับ เป็นหัวใหญ่ นี่ หัวมัน นะครับนี่ แต่หัวเลยครับมันอันนี้เป็นหัวหลายแห่งกันเฮาบำรุงได้ นะครับ ที่ที่หัวมันเลยครับ ที่หัวใหญ่ๆพวกเครือเขียวหัวใหญ่ครับ เบิ่งเบิ่งผู้ซอยเบิ่ง นะครับมีแต่หัวใหญ่ๆถ้าบำรุงได้อีดีนบ่โอ้ งานหนึ่งนี่ ได้หลายเลยครับแม่ค้าสั่งโลละสิบบาทบ่คู่กันครับเดี๋ยวนี้ นะครับ นี่ทางนี้มันแห้งครับพี่น้องทางนี้มันแห้งบ่ค่อยเป็นหัวปานใดก็เป็นหัวคือผมขวดนี่แหละนี่ นะครับทางมันแห้งก็เป็นจังซี่ มันก็บ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ พี่น้องสนใจเด้อครับเด้อเอาไปปลูกเบิ่ง ถ้าใครอยากได้ยอดพันธุ์ก็ ทักมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมไปส่งไปให้ออกค่า ขนส่งเอาเอง ยอดมันฟรีครับแบ่งปันกันให้ไปปลูก เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้กับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆพี่น้อง ซอยติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยถ้าคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์เนาะครับเนาะ นะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องผมนะครับคลิปหน้าพอกันไหมฝากเกษตรบ้านเฮาทั้งช่อง YouTube ไปด้วยครับเด้อนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย กดติดตามให้พี่น้องเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ เอา กสิสรรหา เกี่ยวกับเกษตรเนาะพี่น้องเนาะมาฝากมาตอนพี่น้องเรื่อยๆเด้อครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนครับสวัสดีครับ